สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะมาชวนทำเค้กนึ่งค่ะ เป็นเค้กมะพร้าวอ่อนเนื้อนุ่มน่าทานมากๆทีเดียวค่ะ ทำไม่ยากด้วยค่ะ ส่วนผสมมีประมาณนี้เลยค่ะ วิธีทำเริ่มแรกนะคะ ใส่ไข่ไก่ลงไปในชามผสมค่ะ จากนั้นตามด้วยเกลือป่นคนจนเข้ากันดี เติมนมข้นจืดและนมข้นหวานค่ะ คนให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งค่ะ ตามด้วยน้ำมันพืชค่ะ ใช้เป็นน้ำมันรำข้าวนะคะ แล้วก็คนจนเข้ากันดี ตามด้วยน้ำมะพร้าวอ่อนค่ะ แล้วก็นำแป้งนะคะ ผงฟูและเบกกิ้งโซดานะคะ มาร่อนใส่ลงไปค่ะ คนสักพักหนึ่งจนแป้งละลายนะคะ แล้วก็เติมน้ำมะนาวลงไปสักหน่อยค่ะ ประมาณ สอง ช้อนชาหรือ หนึ่ง ซีก แล้วก็คนอีกครั้งหนึ่งนะคะ จนแป้งละลายไม่เป็นเม็ด ย้ำว่าอย่าคนนานนะ แล้วเดี๋ยวเราจะใช้เวลาพักแป้งประมาณ สี่สิบห้า นาทีค่ะ หลังพักแป้งครบตามเวลาเรียบร้อยนะคะ ให้เพื่อนๆคนอีกสัก หนึ่งถึงสอง รอบ แล้วก็นำมาตักใส่พิมพ์ค่ะ แอนใช้พิมพ์เบอร์ สองแปดหนึ่งแปด นะคะ รองด้วยพิมพ์จีบอลูมิเนียมอีกชั้นหนึ่งด้วย แล้วก็ฝานมะพร้าวอ่อนนะคะ บางๆ วางที่ด้านหน้าค่ะ นึ่งนานประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ ด้วยไฟปานกลางนะคะ นี่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ได้เค้กมะพร้าวอ่อนเนื้อนุ่มทำง่ายไว้ทานแล้วค่ะ ลองทำดูนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอนด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ